สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาพ้อกับยายกิจอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็คดีน้องชมพู่ก็ครบร้อยวันแล้วเนาะจ้ะเนาะพี่น้องพ่อแม่ของน้องชมพู่เพิ่นก็จัดงานครบรอบทำบุญครบรอบร้อยวันของน้องมื้อนี้เด้อค่ะเด้อเพิ่นก็เชิญอ่าคนในหมู่บ้านพร้อมแล้วคนนอกหมู่บ้านพร้อมเด้อค่ะเด้อมาทำบุญครั้งนี้ค่ะพี่น้องค่ะเราก็เชิญมันพระมาค่ะพี่น้องค่ะพระมาเก็ตรูปค่ะพี่น้อง พระอ่าอ่าผู้พระเอกกับพระในหมู่บ้านค่ะพี่น้องมาเจ็ดรูปเด้อจ้าเด้อแล้วก็มาทำบุญแล้วก็ อุทิศอุทิศส่วนกุศลไปหาน้องค่ะพี่น้องค่ะเราก็ซื้อซื้ออ่าบ่แม่นซื้อเสื้อซื้อรองเท้าแล้วก็น้ำยาทาเล็บแล้วก็นมเปรี้ยวดัชมิลแล้วก็ชุดสองชุดค่ะพี่น้องค่ะชุดสีชมพูสีขาวอ่าทำอ่าสังฆทานไปหาน้องจ้ะพี่น้องแล้วก็ เพิ่นก็เชิญแขกมาหลายอยู่คนอยู่ค่ะพี่น้องค่ะก็มีตำรวจที่ทำคดีนี่ก็มานำเด้อค่ะเด้อแล้วก็ อ่าคุณอ่าทนายรัชพลเพิ่นก็มานำค่ะพี่น้องค่ะคุณคุณทนายรัชพลน่ะเพิ่นก็เอาพระค่ะพี่น้องเอาพระมาเออบ่แม่นพระเอาเหรียญเหรียญไอ้ไข่น่ะค่ะพี่น้องค่ะมาแจกคนที่มาร่วมงานพร้อมจ้ะพี่น้อง แล้วก็มอบเงินให้เป็นค่าทำบุญนำน้องไป ห้าพัน บาทจ้ะพี่น้องค่ะมอบให้แม่ชมพู่ ห้าพัน บาทเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ คุณอุ้มวิริยะก็มาเด้อค่ะเด้อมาพร้อมค่ะพี่น้องค่ะคุณอุ้มวิริยะก็มาทำบุญนำแม่น้องชมพู่แล้วขอเป็นเจ้าภาพนำค่ะพี่น้อง คุณอุ้มวิริยะก็ให้ เงินทำบุญไปหมื่นบาทค่ะพี่น้องค่ะเราเดินทางมาจากกรุงเทพจ้ะแล้วเราก็ขอโทษพร้อมเด้อค่ะเด้อขอโทษขอโพยเรื่องอัน อันก่อนๆข้างก่อนที่เล่ามาจากพี่น้องจ๋าที่แบบว่ามีกระแสเรื่องอันเงินสามล้านกับแสดงหนังบ้านกกอกนะนั่นล่ะค่ะมันเป็นการเข้าใจผิดกันแล้วก็ขอโทษแม่น้องชมพู่แล้วแล้วก็เราก็คดีไอ้ อ่าหนังเรื่องนี้เราก็พับไปแล้วเราก็บ่สร้างค่ะพี่น้องค่ะเราก็เลิกล่มไปแล้วเด้อขอเนาะค่ะเนาะแล้วก็เราก็ หางานมาให้แม่ชมพู่พร้อมเด้อค่ะเด้อเรารับงานมาให้แม่ชมพู่งานหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะงานที่เกี่ยวกับทำมิวสิกวิดีโอเพลงที่เกี่ยวกันกับว่าให้กำลังใจจ้ะพี่น้องจ๋าชื่อเพลงว่าฟ้ามืดไม่นานว่าซั่นของคุณกูการันค่ะพี่น้องค่ะยายกิจก็บ่ฮู้เด้อค่ะเด้อว่าเป็นผู้ใดยายคุณกูการันนี่ค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าเราบอกว่าให้ไป featuring อ่าทำมิวสิกวิดีโอ featuring กับนาธานโอมานจ้ะพี่น้องจ๋าคุณอุ้มวิริยะเนาะค่ะเนาะเพิ่นอั่นหางานให้ค่ะพี่น้องแต่ว่าน้องแม่อ่าแม่น้องชมพู่หรือว่าคุณสาวิตรีน่ะค่ะพี่น้องค่ะเราบ่รับเด้อค่ะเด้องานนี้เราบ่รับค่ะพี่น้องเราขอปฏิเสธจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าเราบอกว่าเราบ่เกี่ยวกับการแสดงหนังอันมิวสิกวิดีโอน่ะค่ะพี่น้องค่ะเราบ่ถนัด แล้วเราก็เลยแบบว่าขอเป็นเกษตรกรรมเกษตรกรอยู่บ้านนอกเฮาซะดีที่สุดแล้วค่ะพี่น้องค่ะซั่นเราว่าเราบ่ถนัดค่ะพี่น้องค่ะการแสดงเนาะค่ะเนาะบัดทีนี้ก็แล้วไปค่ะพี่น้องค่ะบัดทีนี้ก็ส่วนของลุงพลเด้อค่ะเด้อบ่ได้มางานนี้เนาะค่ะเนาะก็เพราะว่าแม่น้องชมพู่บ่ได้เชิญเพิ่นมาเด้อค่ะเด้อเพิ่นแล้วก็บ่มีบัตรเชิญเพิ่นก็บ่กล้ามาเนาะค่ะเนาะแล้วก็ อ่าเพิ่นก็มีภารกิจเข้ากรุงเทพพร้อมเนาะค่ะเนาะมื้อนี้พี่น้องจ๋าเพิ่นมีภารกิจเข้ากรุงเทพแล้วก็พ่อคุณอุ้มอ่าคุณอุ้มวิริยะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเรารับงานไว้ท่าลุงพลสี่งานเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะงานแรกนี่เรารับไว้ก็คือว่าถ่ายทำมิวสิกวิดีโอของอัน คุณธันวาราศีธนูอันคนเดียวเอ่อเพลงอันคนเดียวในดวงใจค่ะพี่น้องค่ะค่าโตหมื่นบาทเด้อค่ะเด้อราคาค่าโตป้าแตนนำอะหมื่นห้าเอ้ยห้าพันค่ะพี่น้องค่ะรวมกันเป็นหมื่นห้าจ้ะพี่น้องจ๋าสองคนแล้วงานที่สองก็คือว่าถ่ายไอ้พรีเวดดิ้งอยู่บ้านกกอกค่ะพี่น้องค่ะอยู่บ้านกกอกอัน อันทั้งผัวทั้งเมียทั้งสามีภรรยาเรานั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะค่าโตสองคนรวมกันหมื่นบาทจ้ะพี่น้องค่ะอันงานที่สามเราเด้อค่ะเด้องานที่สามคือว่าเราไปเดินแบบค่ะพี่น้องค่ะเดินแบบอยู่กรุงเทพเนาะค่ะเนาะอันงานที่สามค่ะเดินแบบมื้อวันที่หกเด้อค่ะเด้อวันที่หกเดือนกันยายนจ้ะพี่น้อง ค่าโตลุงพลน่ะหนึ่งหมื่นบาทเด้อค่ะเด้อ แล้วก็งานที่สามจ้ะพี่น้องค่ะมันเป็นงานของป้าแตนผู้เดียวเด้อค่ะเด้อจะไปออกรายการอ่าอิหยังก่อนละเกมโชว์ร้องเพลงของรายการจิกดูจ้ะพี่น้องแต่ว่าป้าแตนขอคิดเบิ่งก่อนค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าป้าแตนเล่าอัน อันขอคิดเบิ่งก่อนเราบ่ทันรับปากค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าสามงานคือรับปากไว้แล้วจ้ะพี่น้องแล้วก็อันเราไปออกมื้อนี้รายการพร้อมเด้อค่ะเด้อรายการคุยแซ่บโชว์ค่ะพี่น้องค่ะเราไปออกรายการคุยแซ่บโชว์ของอันรายการอันทอล์กโชว์นี่แหละเนาะค่ะเนาะเราไปออกแล้วก็เราก็ไปเว้าความในใจของเราแล้วก็ อ่าพิธีกรก็ถามค่ะพี่น้องค่ะว่าจุดตะจุดแตกหักหรือว่าจุดที่แม่น้องชมพู่สงสัยน่ะตอนใดรู้บ่จั่งซี้นะพี่น้องค่ะเราก็บอกเราบ่รู้ค่ะช่วงตะอ่าแม่น้องน้องชมพู่สงสัย เรากับลุงพลน่ะตอนใดจุดจุดเปลี่ยนตรงใดน่ะเราก็ตอบบ่รู้เราตอบแบบซื่อๆน่ะพี่น้องจ๋าเราว่าเราบ่รู้เพราะเราบ่เคยสงสัยผู้ใดว่าซั่นเราก็ตอบว่าบ่รู้เนาะค่ะเนาะเราก็ตอบแบบซื่อๆน่ะซื่อๆของเรานั่นแหละจ้ะพี่น้องข่าวมื้อนี้เนาะค่ะเนาะหลังจากออกรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้วแม่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะเราก็เดินทางไปหาหมอปลาเนาะค่ะเนาะ เดินทางไปหาหมอปลาหมอปลาก็พาไปทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้น้องชมพู่ค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ อ่าเสร็จแล้วหมอปลาก็สิพาเราไปปล่อยหอยเด้อค่ะเด้อไปปล่อยหอยหม้องสถานที่ที่หมอปลาวัดที่หมอปลาไปนั่งสมาธิ อ่าก่อนสิมาบ้านกกอกครั้งแรกนะคะพี่น้องค่ะอ่านั่นล่ะค่ะหมอปลาก็เลยพาจะไปทำบุญเสร็จแล้วก็จะพาไปปล่อยหอยอยู่อยู่วัดนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะที่หมอปลาไป นั่งภาวะอ่านั่งสมาธิเพิ่นน่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับข่าวลุงพลเนาะค่ะเนาะสำหรับวันที่หนึ่งสิฮอดนี่นะคะพี่น้องคะลุงพลก็จะได้ไป featuring กับคุณจินตหราพูนลาภอยู่เตางอยเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ถ้าแฟนผู้ใดอยู่ไกลๆเนาะค่ะเนาะไปเป็นกำลังใจให้เรานำค่ะพี่น้องค่ะไอ้กิจอยู่ไกลโพดบ่ได้ไปดอกจ้ะพี่น้องนั่นล่ะค่ะเราจะไปร้องเพลง featuring กับจินตหราพูนลาภอยู่อำเภอเตางอยค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็อีกเพลงนึงค่ะพี่น้องค่ะคุณอ่าเพชรสารัตน์ค่ะแต่งให้ลุงพลเพลงหนึ่งเราก็บอกร้องอร้องอยู่รายการนั่นคุยแซ่บนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ อ่าเพลงออกมาจากใจเราเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ลุงพลก็หล่อป้าแตนก็สวยเด้อค่ะเด้อแต่งตัวมื้อนี้แบบว่า น่ารักค่ะพี่น้องค่ะเป็นคนใสซื่อๆบริสุทธิ์จังใดดอกได้คิดเห็นแล้วเนาะค่ะเนาะน่าสงสารน่ะเหลือตนน่ะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคดีน้องชมพู่ก็ โอ้ยมีอุปสรรคหลายจ้ะพี่น้องจ๋าอุปสรรคเยอะเนาะค่ะเนาะชั่วสิเฮ็ดแล้วก็บ่ทันได้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้แต่ว่าตำรวจก็ทำงานอยู่เด้อค่ะเด้อตำรวจก็ทำงานเรื่อยๆไปอยู่ค่ะพี่น้องค่ะแต่อุปสรรคมันมีเยอะเนาะค่ะเนาะร้อยวันแล้วบ่ทันได้คืบหน้าไป บ่ทันรู้ว่าสิจับตัวผู้ใดน่ะพี่น้องจ๋านั่นล่ะค่ะจั่งใดก็ขอให้ออกมาแบบว่าดีๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องขอให้จับตัวผู้ร้ายตัวจริงได้นะพี่น้องจ๋าบ่ต้องเอาแพะเอาหยังน่ะค่ะพี่น้องเอาตัวจริงเลยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋านั่นล่ะยายกิ๊กก็มีข่าวก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อข่าวบ้านกกอกจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้ะสวัสดีจ้า